สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่น DVD Pioneer รุ่น DV-310 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ PIONEER DVD Player DV-310 นะครับคุณผู้ชมครับมาดูภาพรวมนะครับด้านหน้านะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเก่าแต่เก๋ากึกนะครับสวยงามนะครับระบบ Dolby Digital DTS นะครับคุณผู้ชมครับ ปุ่มด้านหน้าก็จะมีปุ่ม Stop ปุ่ม Play ปุ่ม Pause นะครับกรอเดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงถ้าไม่มีรีโมทนะครับแต่ตัวนี้มีรีโมทนะครับถ้าไม่มีรีโมทสามารถกดหน้าจอได้เลยนะครับอันนี้ปุ่มสลับโหมดระหว่าง DVD กับ USB นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มีช่องต่อ USB ครับนี่ครับช่องต่อ USB สำหรับดูหนังฟังเพลงได้นะครับคุณผู้ชมครับมีปุ่มสลับโหมดตรงนี้ให้เลยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นบางรุ่นจะไม่มีปุ่มสลับโหมดตรงหน้าจอให้แบบนี้ต้องใช้รีโมทเท่านั้นนะครับแต่ตัวนี้มีปุ่มสลับโหมดตรงนี้นะครับแต่ในรีโมทก็มีนะครับมีปุ่มสลับโหมดให้ด้วยนะครับตรงนี้นี่ครับ USB DVD นะครับ และตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องรีโมทนะครับกรณีรีโมทหายรีโมทเสียรีโมทพังนะครับมีปุ่มเซตปุ่ม Enter ลูกศรขึ้นบนซ้ายขวา Enter ปุ่ม Home Top Menu เมนูปุ่ม Return เหมือนรีโมทเป๊ะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับนี่ก็คือเครื่องเล่น DVD Pioneer นะครับรุ่น DV-310 นะครับมาดูช่องต่อด้านหลังก็เหมือนปกติทั่วๆไปนะครับ ช่องต่อด้านหลังก็จะมี Optical มี Coaxial มี S Video มี Component มี AV out นะครับคุณผู้ชมครับ AV เหลืองแดงขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับมาทำการทดสอบการเล่นแผ่นของเครื่องเล่น DVD Pioneer DV-310 ตัวนี้นะครับนี่คือ PIONEER DVD Player DV-310 นะครับคุณผู้ชมผมใช้รีโมทกดเปิดเครื่องขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ รีโมทเปิดเครื่องขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะเสียบ USB เลยนะครับอันแรกเลยผมจะทดสอบ USB ก่อนเลยนะครับแล้วก็เสียบ USB เข้าไปนะครับ ปึ๊บเสียบเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากที่เสียบ USB เข้าไปนะครับจะกดปุ่มสลับโหมดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ มันมีปุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ DVD USB กดไปปุ๊บครั้งหนึ่งมันก็จะขึ้นคำว่า DVD Mode นะครับเห็นไหมครับไฟก็กระพริบกระพริบนะครับมาดูที่หน้าจอนะครับทีนี้เราก็ใช้รีโมทเลื่อนลงมาเลยนะครับหรือจะกดตรงนี้เลื่อนลงมาก็ได้นะครับนี่คือการ เล่นจาก USB นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับผมใช้จาก USB นะครับ ใช้งานได้ปกติกด next เพลงต่อไป อันนี้คือเล่นจาก USB นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่คือ การใช้งานของ USB นะครับ ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วเรา stop เดี๋ยวเราจะสลับโหมดไปที่USB เป็น DVD นะครับก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บนี่ครับมันก็จะมาที่ loading นะครับอ้าวผมจะใส่แผ่นนะครับทำการทดสอบการเล่นแผ่นเลยนะครับหลังจากที่ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมใส่USB เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกดถาดออกนะครับ เมื่อกี้นี้ถาดออกมาแล้วก็เด้งเข้าไปเองนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับคุณผู้ชมมันหยุดแล้วมันไม่เด้งแล้วใส่เข้าไปเพลงอันนี้คือ เป็นเพลงจาก CD Audio นะครับแผ่น CD Audio ทั่วๆไปนะครับที่มี10เพลง12เพลงนั่นเองนะครับให้เสียงดีนะครับพวกนี้ แล้วก็ยิ่งเป็น Pioneer ไม่ต้องกลัวเรื่องเสียงนะครับคุณผู้ชมครับกด play ตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บนะครับ กด play แรงๆนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเล่นได้ปกตินะครับผมจะกดในนี้เลยกด next ในนี้เพลงที่2ไปเลยนะครับ นี่คือ CD Audio นะครับ เอาออกนะครับคุณผู้ชมครับกดนานไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ของทาง YouTube เขานะครับ ของทางค่ายเพลงนะครับคุณผู้ชมครับCD Audio ผ่านไปต่อไปก็เป็น เขาเรียกอะไรครับ MP3 นะครับคุณผู้ชมครับนี่ MP3 นะครับMP3 ใส่เข้าไปนะครับ มาฟังเพลงจาก MP3 กันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องเล่น DVD Pioneer รุ่น DV-310 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ Pioneer DVD Player DV-310 นะครับนั่นก็คือชื่อรุ่นขึ้น Data Disc มา ให้เรากดEnter หรือ Play ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ กด Play หรือว่า Enter ได้เลยนะครับนี่ Play แล้วครับ นี่ครับ Play แล้วครับ เพลงที่2ถัดไป อันนี้เป็นดนตรีนะครับคุณผู้ชมครับ เพลงถัดไปนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเก่าแต่เก่านะครับตัวนี้ครับมี USB เป็นรุ่นแรกๆนะครับของ Pioneer นี่ครับสวยงามนะครับ เสียบ USB ได้ด้วยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ซื้อไปนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ทดสอบนะครับแผ่นMP3 ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบแผ่นอื่นๆกันนะครับ MP3 ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมา <coughs> MP3 ผ่านไปต่อไปก็จะเป็นคิวของ VCD นะครับ <coughs> ขออภัยครับ VCD นะครับทีนี้ เดี๋ยวทำการทดสอบไปเรื่อยๆนะครับจาก CD Audio MP3 VCD แล้วก็ DVD นะครับคุณผู้ชมครับตอนแรกผมทดสอบ USB แล้วนะครับนี่มาขึ้นมาแล้วกด play ได้เลยนะครับปึ๊บ play ได้เลยนะครับ VCD ครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ VCD มีสายเข้านะครับผมจะต้องทำการรีบรีวิวแล้วครับเดี๋ยว มันจะต้องไป ตัดต่อคลิปถ้าไม่รีบรีวิวนะครับคุณผู้ชมครับผมจะทำการรีวิวให้เสร็จจบเดียวปื๊ดเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ใส่เข้าไปอันนี้เป็นแผ่น DVD นะครับคุณผู้ชมครับรอก่อนนะครับคุณลูกค้าที่โทรสายเข้ามาเพราะว่าผมใช้เครื่องนี้ในการถ่ายรีวิวอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วเล่นปกตินะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เล่นได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็สวยงามทีเดียวนะครับแผ่นก๊อปด้วยนะครับตัวนี้เป็นการเล่นแผ่นก๊อปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นการเล่นแผ่นก๊อปด้วยนะครับตัวนี้ นี่ครับสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันกับไอ้ แผ่น DVD นะครับแผ่นนี้นะครับเล่นแผ่นก๊อปได้ด้วยนะครับตัวนี้แผ่นก๊อปนะครับนี่ แผ่นก๊อปเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมต้องทำการ stop นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อยุติการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับมาดูนี่ครับแผ่นก๊อปเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ